สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน วันนี้ช่องกรินนี่ชาแนลก็จะนำเสนอดวงประจำเดือนมีนาคม 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีตัวตนเป็นดาวพระพุธนะคะ ซึ่งดาวพระพุธนั้นก็เดินวิปริตมากกว่าดาวอื่นๆ ในช่วงจังหวะของปีพ.ศ. 2566 นี้ และในเดือนมีนาคม 2566 นี้ก็จะมีดาวย้ายมากเลยนะคะ มีดาวย้ายทั้งหมด 7 ดวงด้วยกัน แต่มีดาวพุธนั้นย้าย 2 ครั้งในเดือนมีนาคม แล้วก็ดาวใหญ่ๆก็จะย้ายจำนวน 2 ดวงด้วยกัน ก็คือดาวพระเสาร์และก็ดาวมฤตยู ดาวพระเสาร์นั้น ย้ายครั้งหนึ่งก็ใช้เวลา 2 ปีครึ่งใน 1 ราศี ส่วนดาวมฤตยูนั้นใช้เวลา 7 ปีใน 1 ราศี วันที่ 1 เลยนะคะ มีนาคม 2566 ดาวพระเสาร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะแล้วก็เดินเสิร์ชด้วยเดินอย่างรวดเร็วถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 ซึ่ง ดาวพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีมิถุนก็คือเรือนมรณะ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในเรือนสุภะ ก็หมายความว่า คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการทำงานออนไลน์ เรื่องที่ทำงานเป็นจ็อบเป็นโครงการเป็น ลักษณะเป็นเกี่ยวกับทำแล้วสิ้นสุดเป็นระยะสั้นอะไรแบบนี้นะคะเกี่ยวกับเกิดซึ่งความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง เกี่ยวกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ 2 ปีครึ่งนับจากวันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ส่วนดาวมฤตยูนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศี พฤษภในเรือนวินาศนะ ก็เป็นดาวที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ เป็นดาวพลิกโผพลิกผันเป็นดาวที่มีทั้งด้านดีและด้านเสีย ด้านดีๆนั้นหมายความว่าเป็นดาวนวัตกรรม ดาวเทคโนโลยี ดาวทันสมัย ดาวท่องโลกแล้วก็ในด้านไม่ดีเป็นดาวภัยอาเพศ ถ้าใครทำไม่ดีไว้ ช่วงจังหวะ 7 ปีที่ดาวมฤตยูเข้าสู่เรือนวินาศนะ ก็ให้ระมัดระวังจะไปขุดคุยเรื่องไม่ดีของชาวลัคนาราศีมิถุนทั้งหลาย ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมาชดใช้ในเรื่องของเวรกรรมที่เคยทำไว้ ที่เคยปิดบังเอาไว้ ที่เคยซ่อนเร้นเอาไว้ จะได้มาทำมาชดใช้ในช่วงจังหวะ 7 ปีนี้ ส่วนคนที่ทำอะไรดีๆไว้เบื้องหลัง ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น หรือทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติที่เคยสะสมบุญไว้ในชาตินี้ใน 7 ปีนี้จะส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน ได้ก่อเกิดเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นสำหรับดาวมฤตยูในช่วง 7 ปีนับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป จนถึงพ.ศ. 2572 นะคะ ส่วนดาวพุธนั้นนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 11 มีนาคม 2566 ในเวลา 02.10 นาฬิกาเดินเสิร์ชด้วยนะคะได้ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งเลยนะคะตำแหน่งนิจตำแหน่งปลักเกษตรตำแหน่งมหาจักรแล้วก็ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนตัวตนแล้วก็พันธุครอบครัวก็จะมีความที่ไม่ค่อยแน่นอนนะคะบางครั้งก็มีความเหนื่อยหน่ายมีความเกียจคร้านแต่บางทีก็อยู่แบบสบายๆก็ได้มาซึ่งความ ที่ไม่ต้องขนขวายอะไรเลยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่บางทีก็ต้องขนขวายต้องขยันหมั่นเพียรก็จะได้มาซึ่งการเงินลาภผลหรือเรื่องของการงานเพราะว่าดาวพุธเดินไม่ค่อยปกติเดินเสิร์ชด้วยนะคะเดินอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ตำแหน่งถึง4ตำแหน่งนะคะในราศีมีนนะคะแล้วหลังจากนั้นดาวอังคารซึ่งเป็นภพเรือนลาภะและก็ภพเรือนอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนไม่เดินผิดปกติแล้วนะคะจะเดินปกติแล้ว หลังจากวันที่ 12 มีนาคม 2566 เวลา 20.06 นาฬิกานะคะเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นตัวตนก็ทำให้ลาภผลมาทับตัวทับตนนะคะแต่ก็มักจะมีปัญหาอุปสรรคตามเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเวลา1 เดือนครึ่งที่ดาวอังคารเข้าสู่ราศีมิถุนทับตัวทับตนในช่วงจังหวะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็อาจจะมีโชคลาภเกิดขึ้นหรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือเรื่องของหนี้สินเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันส่วนดาวอาทิตย์ก็จะยกเข้าสู่ราศีมีนในภพกัมมะในช่วงของวันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปเวลา 08.30 นาฬิกานะคะได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมีเสน่ห์นิยมเป็นที่ยกย่องของสังคมซึ่งดาวอาทิตย์ก็คือภพเรือนสัจชะการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดคุยในเรื่องของการงานไปอยู่ในราศีมีนในภพกัมมะซึ่งมีดาวพฤหัสบดีตั้งอยู่นะคะดาวพฤหัสบดีนั้นจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะในวันที่ 19 เมษายน 2566 ในช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมนี้การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนยังคงเข้มแข็งตั้งเดือนเลยนะคะแล้วเมื่อลาภผล ก็จะเกิดขึ้นเมื่อดาวมฤตยูย้ายออกจากลาภผลในวันที่ 8 มีนาคม 2566 การงานก่อเกิดซึ่งความมั่นคงลาภผลก็มีมาตามมาด้วยนะคะ ส่วนดาวพระศุกร์นั้นนะคะซึ่งเป็นภพวินาศนะและก็ภพของปุตตะการริเริ่มอะไรใหม่ๆการลงทุนการเสี่ยงโชคการพบรักใหม่ ก็เกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเกี่ยวกับอยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพลาภะเพราะฉะนั้นในวันที่ 15 มีนาคม 2566 เวลา 09.20 นาฬิกาดาวพระศุกร์ก็เข้าสู่ราศีเมษแต่ได้ตำแหน่งปลักเกษตรนะคะเมื่อปลักเกษตรก็หมายความว่างอนแง่นคลอนแคลนไม่ค่อยมีความมั่นคง ในเรื่องของ วินาศนะในเรื่องของปุตตะในการเสี่ยงโชคก็อาจจะได้มาไม่มากมายหรือได้มาแบบกระปริกกระปลอยอะไรพวกนี้นะคะก็ไม่ต้องไปเสี่ยงมากเสี่ยงแล้วก็อาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์เป็นปลักเกษตรนะคะดาวพระศุกร์อยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมอยู่ประมาณเกือบเดือนแล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภต่อไปในเดือนของเมษายนนะคะ ส่วนดาวต่อไปก็คือดาวพระเกตดาวพระเกตนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 23 มีนาคม 2566 เวลา 12.46 นาฬิกาเดินปกตินะคะดาวพระเกตนี้เดินปกติไม่มีคำว่าผิดปกตินะคะเข้าสู่ราศีกัน2เดือนเต็มในเรือนพันธุไปกระตุ้นให้เรื่องของครอบครัวเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะมีความเข้มแข็งมีความก่อเกิดเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับ ภายในครอบครัวมากขึ้นมีครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นมีครอบครัวที่ดีขึ้นสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วยส่งเสริมให้มีการกระตือรือร้นในการทำงานภายในครอบครัวหรือที่ทำอยู่แล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งมากขึ้นหรืออาจจะไปสร้างความปรวนแปรให้กับคนในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในวันที่ 30 มีนาคม 2566 นั้นดาวพระพุธซึ่งเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วก็พันธุนั้นก็จะยกเข้าสู่ราศีเมษในภพปุตในภพลาภะนะคะ พันธุครอบครัวและตัวตนเข้าสู่ลาภะมีดาวราหูสุภะอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองนับตั้งแต่ 30 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีมิถุนจะก่อเกิดเรื่องของตัวตนมีลาภผลมีความสำเร็จมีความเจริญมีความรุ่งเรืองทั้งครอบครัวเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยตั้งแต่ 30 มีนาคมเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีการงานที่มั่นคงมีลาภผลมีการเงินที่สามารถสร้างความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นต้นไปก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทรไลน์ ID ที่ให้ไว้หรือจะสแกน QR Code ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปของแม่หมอตอนนี้มี Super Thanks แล้วนะคะใครต้องการให้กำลังใจแม่หมอ อยากจะขอบคุณแม่หมอก็มี Super Thanks ขอบคุณอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปกดได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ